โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ PBR นะครับ PBR เพิ่มมาใหม่นะครับ ในการอัปเดตใหม่ที่ไม่ใช่แพทสิบโอ้ย หยุดแหลกสักที โอ้ น่าเบื่อว่ะเกมเนี้ย เป็นอะไรเป็นปัญหาตลอดเลย patch อัพเอาอีกแล้วเหรอ เป็นทุก patch เลยปะเนี่ย อ่า เรียบร้อย โอ้ย แล้วดูมันโหลดดิเมื่อกี้ หน้าข้างหลังยังไม่โหลดเลยอะ spot ก็ไม่ spot ให้ไม่ไม่ทำอะไรสักอย่างเลยนะเว้ย วิ่งเข้าไปตายอะนะ เล่นอีกตาหนึ่งถ้าตาหนึ่งแม่งทีมเน่านะ ผมไม่ลงนะ PBR ผมตัดทิ้งเลย ผมลบคลิปทิ้ง PBR ผมไม่ทำแล้วอันนี้ผมไม่นั่นละผมไม่ on public แล้ว ผมลบทิ้งเลย stream ลบทิ้งไป ไร้สาระ เกม ขยะ เปลืองเมม PBR ก็ล้มเลิกไปซะ ไปเล่นกันเองแล้วกันนะ PBR คือก่อน ก่อนที่มึงจะเข้าในดีแต่ต้อง กู
อืม
ไป stream มา กู stream เล่นในพวก ไอ้โฮลีเนี่ย เพราะว่ามันเป็นปรับ PBR ใหม่ห้าคันไหม กูเล่นไปแล้ว กูโดน ping ping กูสองร้อยห้าสิบ ลอสขึ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์กูเล่นไม่ได้ วัดตับ ดิสระเบิดไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกัน ไม่มีอะไรเป็นใจสักอย่าง ยังพูดไม่จบเลย ไปดันไปเลย <coughs> Discord ระเบิดไปแล้ว เล่นแนวหน้าซะงั้น แม่ก็เชื่อเหมือนกันว่าเจ้าตัวนี้มันเล่นได้จริงๆ <sighs> โฮลีนี่ก็เล่นเยอะอยู่นะ ตามสภาพอะรถมันรถมันไม่ได้แย่อยู่แล้ว ทีมมันจะแย่มากกว่า ซึ่งส่วนใหญ่ทีมมันทำให้เราหงุดหงิดอะ รถดีจะตาย ดีมากๆในบรรดาทีดีอะเจาะอย่างโหดเลย โอ้ยไดนู้น
แล้วไงต่อแล้วแบบนี้เลยป่ะ
ใช่ มึงรู้ป่าวว่าดิสระเบิดแบบ แล้วเพิ่ง disconnect ได้นะกูกำลังเล่นอยู่ยังไม่ทันพูดว่า ping แล้วก็ bye
มึงพูดว่าอะไรมึงกูกูกูได้ยินว่าแล้วแม่งก็ปิงเว้ยแล้วมันก็เกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็เรื่องออกไปเลยไอ้เหี้ยกูฮาเลยอะ
<laughs>
ยังแบบเหี้ยของจริง
หรือว่ากู กูแบบ หน้าถอดสีเลย <laughs>
ปิง
ปิง ปิงป๋อง
เว้ย
<laughs>
หายไปเลยเหี้ย
กู stream เพื่อที่จะแบบเอออัดคลิปไป่
นี
ไปตัดแต่คือมันแบบ ping กินอะ ping สองร้อยนะ ping สองร้อยมันเล่นไม่ได้เว้ยแล้วคืออะไรเป็นคันเนี้ยเหรอต้มที่กูกำลังเล่นเนี่ยไอ้คันเนี้ย ping สองร้อย นั่งคิดดู ping สองร้อย แล้วด่านนี้ด้วยนะด่านที่ ping อ่ะ เออ เมามาอุส อืมโดน ยากอยู่นะต้ม รถมันมันแอบฮาแต่มันแบบแอบยาก ทำใจ โอ้ย อุ้ย
ไวทีวีแม่มึงไง
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเอสโตร มันคือไอเรื่องอันนั้นอะ Destiny <laughs> เรื่องอะไรวะไม่ได้ดูนานแล้วกลับไปดูดีกว่าไหมเนี่ย ชื่อเรื่องอะไรวะ ที่พระเอกเป็นมาเอสโตร โอ้โห เรียบร้อย หกสิบ ที พี ได้กินของอร่อย โย อืม ระวังขวาแล้วต้องเฮฟวี่แบบเบิ่มๆน่ากลัวเลย สวย ว่าแต่มึง อี ห้าสิบ เอ็ม ได้ยังไงวะ
ขึ้นมาอีก
เอ้ยมาอยู่ตรงโน้นนะ ยิงกันตอนไหน หาจังหวะยิงยังไงกัน ไปเห็นมันอยู่ข้างหลังยังไม่ใช่เหรอ ไปอยู่นั้นได้ยังไง
อือกูขึ้นมายิง
จริงครับพี่ต้มโหดที่สุด
นั่น
<laughs> ยังยังงงเลยมันอยู่ไกลกันมากเลยนะเว้ย กูอยู่ตรงกึ่งกลางมันยิงไม่ได้เลยอะ ไม่ต้องยิงไปแล้วอะ <laughs> รู้สึกปลาบปลื้มและงงยิ่งนักว่าทำไม ยิงได้ยังไงดีวะ โอ้ยโหด บอสแทงโหด โหมด <laughs> โหมดสกีบิด จะรอดไหมเนาะ อู้
โอ้
โว้วโว้วโว้ว บังคับให้ถอย เออนั่นแหละ นั่นแหละครับเชฟอร่อยแน่นอน เฮ้ย พระเอก มาแล้ว สอง สาม สี่ แล้ว แล้วไงต่อแล้วใครจะช่วยกูบ้างเนี่ยมันยิงหมดแล้ว <laughs> เรียบร้อยเนี่ย <clears throat> ถึงบ่นในเกมแม่งดีเกิน หนึ่ง เฮ้ย
<laughs> ปิง
<laughs> ไม่ได้ปิงไม่ได้ปิง อันนี้ไม่ได้ปิงมันแค่ skill issue เฉยๆเออ แล้วทีดีอยู่ไหนโอ้โห skill issue noob เลยกู เนี่ยหนึ่งรถที่มองได้ไกลที่สุดในโลก <laughs> มองได้ไกลที่สุดในเกม โอ้ย เข้าเฉย สแปมไป สแปมไป โอ้โห
ยิงเข้าตังๆ ก็สึกถูกยิง
โอเค ห้าสิ่งถูกยิง เออ โอ้โห ยี่สิบห้านี่หว่า <laughs> โอ้ แจ็ค โอ้โห ใจร้ายว่ะ เฮ้ย <laughs> ติดติด ติดบ้าน เอาเดเอาเดเอาเดเอาเอา เอาจะเล่นเทคนิคกลยุทธ์อะไรว่ามา เฮ้ย สู้กับอีกร้อยเงินเลย กล้าหาญมาก
อืม เอ้ยใครยิงช่วยไม่ยิงว่าวไอ้เหี้ย
กิว
โอ้ เหี้ยฝั่งนู้นก็ยิงกู
ฟอร์ดวิ่งเลย <laughs> เฮ้ยมันมาแล้ว เรียบร้อยโดนล็อก เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ยยิงยีติดเอามันยิงยีติดเหมือนกัน ให้สู้ยังไงดีกว่าเลือดเก้าสิบ ไปเลยพี่ โอกาสชนะไม่มีอยู่แล้ว โอ้โหคูณร้อยห้าสิบ บอกแล้วเกมโหด ทีมไม่โหด ดี เออสกิล เอ็มซิกดิมึงเล่นไปทำไม เนี่ยไอเอสแปดอีกคนนึงเหมือนกันเนี่ย โอ้ ผิดหวังว่ะ เฮ้ยไม่มี โหดว่ะ
ไอ้นู่น มีตัวแตกไข่อยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่มีจริงหายไปเลย ขึ้นให้ก่อนเลย
ได้กัดก่อนที่เฮี้ยที่สุดไอ้เฮี้ย
ใช่ป่ะ
กัดก่อน
มีสองตัวว่ะ
การกรอน
กัดก่อนเพิ่ม cooldown ไอ้สัตว์ เพิ่ม cooldown ลง
ในการหลบหลีก
ไอ้เฮี้ย บอกเลยเฮี้ยมากเลย ขนาดดีนะเอาไอ้นั่นมาเฮี้ยไม้ปิงปอง ไม้ปิงปองกับลูกแบด
โอ้ย พี เอส แอล หันขวา โว้ว โอ้ มุมกดไม่มีว่ะแย่แล้วไง ไอ้ต้มระวังโดนนะ
ยิงโอ้
<laughs> ระวังนะ ข้างบาง หลบได้เลย มันไม่เล็งกูแล้วมันเล็ง ทีมเรากำลังจะระเบิด หลบหลังกูเลยหลบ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 ให้ได้อะ กูยืนนิ่งๆนะ <laughs> เฮ้ยพามันกลับบ้านมาด้วย ตัดขาให้ ยิงกูนี่ เออซ้อน ระวังระวังจีเก้าห้า หลบหลังหลบหลบไหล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 ไปไหลไป
เออ
ไหลไปไหลไปไหลไป เดี๋ยวกูรับเองเดี๋ยวกูรับเอง
โอ้ไม่ไม่ เป็นเท่เธอ
โอ้ย โอ้ย เจ็บ โอ้ยโยน เยอะเลย หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ อย่า ไป โอ้ ทรมานว่ะ ทีมแม่งเน่าเกิน รับทุกตัวเลย ดูคุณภาพทีมไม่ง เราเล่นกันอยู่แบบสองคนสองสามคน
อืม
เออเป็นเรื่องเหรอ
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
เออโดนเกลียนโดนเกมเกลียน โอ้ เฮ้ย what เจาะได้ไง ปรับมาบ้างกว่าเดิมอีก หนีเฮต้ม หนีได้เลยนะ โอ้โห ไปเลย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 
พี่ก่อน อืม
อันนี้ก็ได้ไปเอาเคเก้าสิบเอ็ดก่อนก็ได้ปะโอ้ไกลเลยนี่หว่า แต่ก็ดีกว่า ดีกว่า เจ จี เฮ้ยแปดเอ็ดปะแปดสี่ ลังเหลืองซ่อม โป๊ะปะโป๊ะปะ เฮ้ย โอ้โกโกโก
เอ้ยทำไมเจอแต่บับส้นตีนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
<laughs> บับเดย์ โอ้เจจี มีทั้ง เจ จี มีทั้ง เอส คอน เฮ้ยมันยังไม่ได้ยิง
เฮ้ย โอ
โอ้
้
โอ้ แย่ว่ะ หดหู
โอกาลุนป่ะมีวันพุธนี่หว่าลืม มีมังกรจงลี่เปโด
เปโด จงรีเปโด
ใช่มันเป็นอนิเมะเกี่ยวกับมังกรไว้ออมสินแล้วหน้าตาพระเอกแม่งคือจงลี่ชัดๆเลยอ่ะ
<laughs>
คือมันคือจงลี่เลยไม่รู้มึงเคยเห็นยังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ส่งให้ดูแล้วกันถ้าแบบว่ามึงไม่เคยเห็นนะแม่งคือจงลี่ชัดๆเลยอ่ะ
เอ้ย ยังยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เฮียเวอร์จิลฟันทีเดียวมอนหายหมดเลย
มันเท่นะเว้ยคือออร่าเป็นสีฟ้ามันเลยเท่มากเลย <laughs> รีทาร์ด รีทาร์ดอะไร
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย เฮ้ย โย่ เออมึงทีมคุณภาพเกิน